โซนเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมได้เล่นกับคนดังนะครับ โอ้ยได้เล่นกับคนดังนะครับ คนดังระดับโลก
Holding for deployment. Take this time to ready up.
คนดังระดับโลก ตอนนี้ผมขอ ระดับพื้นที่ก่อนนะครับ
Enemy dropping into the A O.
เดี๋ยวก็จะมีคนมาแทงผม เพราะว่ายังโอ้
พี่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 ปัจจัย
ครับ
เสียงสะท้อน เสียงสะท้อน
เบาเสียง
Preparations done.
เสียงเสียงมันสะท้อน
Time to deploy to the war zone.
หายยัง
พร้อม
Battle Royale. Rush to the safe zone. You got gas closing in fast. Enemy dropping into the A O. Primary objective is to eliminate all enemies. Attack! Enemy U A V active. Positive I D on the bounty target. Let's make this quick.
อ๋อฮะอ๋อฮะ
An enemy team is hunting you.
ชุดสวยไหม ครับ
Don't become prey.
แดงว่ะ
อับอับอับเดี๋ยว
ครับ
There is a little cash here.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ เอาได้เขาได้แล้ว
Friendly loadout drop on the way.
เฮ้ย ระวังคน ระวังคน ครับเฮ้ย
Enemy soldier nearby.
คน
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วโอ้ย
โอ้ขาดสองสามร้อยว่ะ ยู เอ วี
Bounty target is down. Marvelous.
ผมเจอละ
Bounty target is up.
ส้มแล้วส้มแล้ว
Take them down. Allied U A V overhead. Hunt them down.
เอาตรงไหนก่อนนะ
Gas is inbound.
อืม
Enemy soldier nearby. Enemy U A V active.
นะ
อ่า
โอเคเวลา
เฮ้ยบอลตี้ผมว่ะ
นี่ข้างหน้าโจ
อืม
แดงว่ะ
You lost the enemy trackers.
นี่ก็มี
Enemy U A V active.
เฮ้ย เต็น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 ดาวหนึ่งเต็นดาวหนึ่งตายแล้วครับตายตายหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
Friendly loadout drop on the way.
ไว้ไว้เออพี่ไม่มี ยา
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
ไม่ใช่ยอยอ
เลย
เราอยู่ไหม
Enemy soldier nearby.
อ๋อตังโจ
ครับกำนัน ไปนะครับคือกำนันเนาะ
นี่นี่ดัดฟ้าดัดฟ้า
Contract time expired. The target's been lost. Allied U A V overhead. Hunt them down.
แล้วครับ
ข้างล่างหมดแล้ว
twenty-five remaining.
เฮ้ย
Enemy precision airstrike. Stay alert.
โอ้
Enemy U A V active.
เยอะจัดเลย ในบ้านนี้ครับ
โอเคครับ นะ
Take this ammo. Someone get it. Target appears hostile.
มาคนละหนึ่ง
เฮ้ย
Fuck! Taking fire!
แล้ว
เยอะมากเลยอ่ะ พี่ในในในบ้านพี่มี
Got gas moving in.
โอ้ ลูกซองว่ะ
Positive I D on the bounty target.
ซองนะระวัง บ้านเขียวอะ
Let's make this quick.
ชั้นสอง
ชั้นสองเหรอ
สองตัว ใช่
อืม
อ๋อเห็นแล้ว
สองตัวตายไปตัวนะแต่มัน
วิ
Enemy U A V active.
โปโป มาแล้ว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 
<laughs> เราต้องไปเอาโหลดว่ะ
ระวังครับ ระวังครับ
โดนตันโดนตัน
คือแบบ
โอ้โห
ขอ ขอร้องแล้วกันนะ ขอร้องนะ
Destination, got eyes on a care package.
ไม่เห็นเลยอันนี้ไม่เห็น
โอ้ ย เนี่ย
Gas is moving in. New safe zone highlighted.
เอาอ่า
Fire sale is active. Buy station costs are adjusted. Enemy U A V active.
ใน control ยังมีนะ
Make contact.
ไม่เป็นไร
Fire sales done. Prices are back to normal.
ที่ยังมีนะข้างในเนี่ยโจ
พี่ขอตังค์ซื้อก่อนเลย
ยูเอ วี ไหม เนี่ยกรอบเพียบเลยตรง เอ้ยได้แล้ว เจ็บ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 
Time ran out.
เฮ้ยหายตัวไปไหน
You're losing ground. Move it.
วงมาแล้วด้วย
ไอ้กำนันขอตังค์ผมหน่อยครับขอตังค์
sniper นัดเดียวอะ
ขอตังค์ซื้ออยู่หน่อย
We have to get to the safe zone.
Allied U A V overhead. Hunt them down.
เราไปเอาตี้นี้ไหมล่ะ
ไปพี่
ตัวหนึ่ง
Setting rally point. Go get that armor.
นี่อีกตี้หนึ่งนะ mark ไว้ก่อน มาแล้วว่ะ มาแล้ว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 
โดนตันโดนตัน
Got gas inbound. Safe zone relocated.
อยู่ในนี้อีกตัวหนึ่ง
ไหนอะ
อยู่ mark ฟ้าตัวหนึ่งนะ
Taking fire.
ระวังนะสไนมีสไน
อ๋อ
No worries, you're all good.
โจระวังนะหน้าโจตัวหนึ่ง แล้วก็อยู่ในนี้อีกตี้หนึ่ง ฟ้า
This isn't the end.
An enemy team is hunting you. Don't become prey.
ตรงนี้ กำนัน
Allied precision airstrike incoming. Be aware.
นี่ก็มี กอแตกกอแตกข้างบนกอแตก
ขอตังค์หน่อยผมซื้ออยู่ให้
ส้มแล้วนะ
Allied U A V overhead.
นี่มาแล้วเนี่ย
Gas is inbound.
Spotted some cash.
ครับ
มาฟ้านะ
ทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
เพื่อ
ทิ้งหนึ่งตัวละ
กอแตกหนึ่ง ดาวหนึ่ง
ไว้บนมาฝั่ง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 บนมาแล้วฝั่งบนมาแล้ว
Taking fire. They're here.
ฝั่งนี้มาแล้วฝั่งนี้มาแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาทางฟ้าให้นะ ตรงนี้ไว้ไว้ไว้ฟ้าไว้แล้ว ซ้ายก่อแตกหนึ่ง โอ้
ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โอ้ยังมีอีกตี้หนึ่งโอ้ ตอนนี้ ตัวเดียวตัวเดียว
Nothing. Get up.
มาแล้วหน้าเราหน้าเรา
Gas is closing in. Relocating the safe zone.
โอ้
Enemies clean this place out.
มันดันมาแล้วดันมาแล้ว
Moving in.
Target. Target on target.
อื้อหือ
ดันมาแล้วดันมาแล้ว
Five remain. Stay sharp.
อ่า
Only a few others stood between you and victory.
เพิ่งไปอัพ sniper มา
พี่เบียวนะ คุณ
เพิ่งไปอัพ
ครับได้เหรอ ไปอัพ sniper มาครับ
เพิ่ง
จับไปครับเรียบร้อย
ผมทำจะอ่านอยู่ เพิ่งไปอัพ
เอ๋เออสวัสดีครับเบิร์ดด้วยนะครับสวัสดีคุณบอยด้วยนะครับ
เพิ่งไปอัพ
รับคุณบอยนะครับ ด้วย
sniper มาครับ
วันนี้ผมเขาน่าจะมาแค่ประมาณ ชั่วโมงเศษนะครับก็น่าจะ ยาก
sniper มา ครับ
ขึ้นเนาะ ไม่เย็นเท่าไหร่สวัสดีน้องนภัสนะครับ ครับผมขอบคุณมากสำหรับการกดติดตามพี่เบลขึ้นบ่ จบแล้วเดี๋ยวผมบอกให้น้องชาลีออก ว่าน่าจะเกม ลีเขายัง เข้าเกม น้องชาลีเดี๋ยวเขาสลับก่อนนะน้องชาลี พี่เบล อยู่ในห้องป่ะ อ๋อ คุณเอขออีกตาหนึ่งคุณเอ ขออีกตาหนึ่ง
อ๋อนึกว่ามีห้าคน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอา
ออกแล้วพ่ออ๋อ
เอาน้องชาลีออกก่อนแล้วก็พี่เบลกับ
พ่อผมออกแล้ว
สอบถามนะครับการการ ครับสลับกันไปเดือดๆนะครับผมเพิ่งอัพ sniper มาครับจัดไป โทษทีนะน้องชาลีนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับมันหลาย คนเหลือเกิน ห้ามใจ
ไปดูในเกมกันต่อเลยว่า เอ็ม พี ห้า เอามาเล่นคู่ Stoner แล้วเนี่ยมันจะ
อัพ อัพ
มันแค่ไหนนะครับ
อัพ
แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมตามมาดูผมไลฟ์ stream เหมือนเดิมนะครับใน
อัพ อัพ
ทีวีลิงก์ผมทิ้งไว้ด้านล่างเลย
อัพ
แล้วก็ stream เมื่อไหร่เดี๋ยวบอก
อัพ
stream กับ Discord อีกทีหนึ่งนะครับ
อัพ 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 เล่นไหมพ่อ ไม่ได้ละ ฮะ ไปกันนะครับ ไลฟ์แค่ประมาณ นิดเดียวนะครับ บายนะครับ สวัสดีครับ